DIY Loom Bracelet Thailand Fanpage สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการทำสร้อยข้อมือลายนี้กันนะคะ ลายสวนผึ้งค่ะ ลักษณะจะเป็นเหมือนผึ้งเนาะ โอเค สิ่งที่ต้องเตรียมหนึ่งก็คือรางเครื่องมือ วันนี้เราจะใช้แค่สองแถวนะคะ ฮุกค่ะ S-Clip ค่ะ แล้วก็ซิลิโคนแบน วันนี้จะใช้ Limited Edition Donut Shape นะคะ แล้วก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซิลิโคนสีเหลืองกล้วยและสีเขียวอมฟ้าน้ำทะเลค่ะ อันนี้เราจะวางไว้เป็นสีดำหกอัน หกเส้นนะคะ สีเหลืองหนึ่ง สีเขียวหนึ่ง ก็คือเราจะทำทีละสเต็ปแบบนี้นะคะ โอเค ดำหก เขียวหนึ่ง แล้วก็แดงหนึ่ง ดำหก เขียวหนึ่ง เหลืองหนึ่ง แบบนี้นะคะ เริ่มค่ะ วันนี้เราจะไม่ได้หัน ดี ไอ วาย เข้าหาตัวแบบนี้นะคะ สังเกต อันนี้คือ DIY Loom เรากลับหลังหันค่ะ กลับหลังหันนะคะ เราก็เริ่มนะคะ ช่องที่หนึ่ง โอเค ลายนี้เราจะใช้แค่สามเหลี่ยมอันนี้เท่านั้นนะคะ โอเค อันนี้เราวางอย่างนี้เสร็จปุ๊บ เราก็เกี่ยวอันนี้ แล้วก็ไขว้มาแบบนี้นะคะ โอเค ทำให้ดูอีกทีนะคะ โอเค วางแบบนี้เสร็จนะคะ วางแบบนี้แล้วก็เกี่ยวด้านนี้มาตรงนี้ พลิกอย่างนี้นะคะ ให้มันเป็นไขว้แบบนี้ เห็นไหมเอ่ย โอเค เห็นแล้วนะคะ เส้นถัดไปแล้วก็คือใช้ในกองตัวหกเส้นของเราที่เตรียมไว้นะคะ จะมีเป็นรูปดาวแบบนี้แค่เส้นแรกเส้นเดียวเท่านั้นนะคะ เส้นถัดไปก็จะเป็นสามเหลี่ยมธรรมดา ใส่เข้าไปให้ครบสามบรรทัดนะคะ ให้เป็นสามชั้น ลักษณะก็คือจะคล้ายๆลายหางงู คือใส่ให้มีสามชั้นตลอดเวลานะคะ แล้วก็ควักเส้นล่างสุดขึ้นมานะคะ ควักเส้นล่างสุดขึ้นมา ควักเส้นล่างสุดขึ้นมา แค่นี้ค่ะ แล้วก็ใส่เส้นถัดไป เป็นสามเหลี่ยม ควักเส้นล่างสุดขึ้นมานะคะ ควักเส้นล่างสุดขึ้นมา ด้านนี้ก็เช่นกันนะคะ ควักเส้นล่างสุดขึ้นมา โอเค ใส่เส้นถัดไป ควักเส้นล่างสุดขึ้นมา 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 แล้วก็ใส่เส้นถัดไป ใส่จนครบที่เราเตรียมไว้ทั้งหกเส้นนะคะ ควักเส้นล่างสุดขึ้นมา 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 โอเค ทีนี้ ก็คือเห็นไหมคะ สีดำเราใช้หมดไปแล้วหกเส้น ทีนี้ก็จะกลายเป็นสีตัวผึ้งแล้วนะคะ เราก็ใช้ผึ้งสีเหลืองนะคะ โอเค มาที่ตำแหน่งที่หนึ่งนะคะ พันสามรอบค่ะ หนึ่งรอบ สองรอบ สามรอบ นะคะ แบบนี้ โอเค พันสามรอบเสร็จก็ เอาสีเขียว ใส่เป็นสามเหลี่ยม นะคะ จะเป็นลักษณะนี้ นะคะ มีสีดำสองชั้น เห็นไหมคะ สีดำจะมีอยู่สองบรรทัด ตัวผึ้งอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตัวใบไม้เนาะ โอเค ทีนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ เกี่ยวเส้นล่างสุดขึ้นมา เกี่ยวเส้นล่างสุดขึ้นมา แล้วก็เกี่ยวเส้นล่างสุดขึ้นมา ทีนี้ตรงผึ้ง ตรงตัวผึ้ง เราเกี่ยวตัวผึ้งนะคะ เกี่ยวเฉพาะตัวผึ้ง เอาเส้นล่างสุดสีดำดันลงไป แล้วก็เกี่ยวตัวผึ้งทั้งหมดที่เป็นสีเหลืองขึ้นมา ค่อยๆเกี่ยวนะคะ ระวังสีเขียวหลุด โอเค แค่นี้ค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่สีดำหกเส้นถัดไปได้เลย ใส่สีดำ ควักเส้นล่างสุดขึ้นมา ใส่สีดำ ควักเส้นล่างสุดขึ้นมา ใส่สีดำ กดลงไปหน่อยนะคะ ควักเส้นล่างสุดขึ้นมา ก็เหมือนเดิมคือใส่จนสีดำที่เราเตรียมไว้หกเส้นหมดนะคะ ก็ค่อยกดลงไปนะคะ อันนี้เลือกใช้ตัว Limited Donut Shape เพราะว่าเป็นเส้นกลม มันจะไม่บิดเลยเห็นไหมคะ เส้นแรกที่ใช้ตัวซิลิโคนธรรมดาทำเนี่ย มันบิดมันจะไม่ค่อยสวย เนี่ยค่ะ มันจะบิดมันจะพับ นะคะ มันจะไม่ค่อยสวย เห็นไหมเอ่ย ดูไม่ค่อยเห็นเนาะ แต่ถ้าในของจริงเนี่ย ตัวที่ไม่ใช่โดนัทมันจะบิด เส้นนี้ก็เลยเลือกใช้ตัวเส้นกลม Limited Donut Shape นะคะ โอเค อันนี้เส้นที่หกแล้ว เส้นล่างสุดขึ้นมา เส้นล่างสุดขึ้นมา อ่ะ ครบหกเส้นแล้วทีนี้ก็เป็นผึ้งต่อไปนะคะ ก็จะเป็นผึ้งสีแดง เมื่อกี้เราที่ตำแหน่งนี้นะคะ อันนี้เราเปลี่ยนมาข้างซ้าย ก็คือจะสลับซ้ายขวาซ้ายขวา อันนี้สาม สามทบนะคะ หนึ่งทบ สองทบ แล้วก็สามทบ เอาใหม่ เอาให้เห็นชัดๆโทษนะคะ หนึ่ง สอง สาม โอเคอ่ะหลุดค่ะ หนึ่ง สอง สาม โอเค สามแล้วก็ใส่ใบไม้ค่ะ ใส่ใบไม้ควักสีดำเส้นล่างสุดขึ้นมาเหมือนเดิม อันนี้ก็ควักสีดำเส้นล่างสุด แล้วก็ควักผึ้งตัวนี้นะคะ เอาสีดำเส้นล่างสุดลงไป ควักสีแดงทั้งหมดขึ้นมา โอเค แค่นี้ค่ะ แล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆค่ะ โปรเซสนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ตัวผึ้งจะใส่สลับซ้ายสลับขวาสลับซ้ายสลับขวาไปเรื่อยๆนะคะ ก็ทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ อย่างที่บอกคือ เอาสีเหลืองตัวผึ้งขึ้นมานะคะ โอเค เสร็จแล้วก็ใส่สีถัดไปสีดำค่ะ คอยเช็คด้วยนะคะว่าได้ความยาวตามที่เราต้องการหรือยังนะคะ โอเค ควักเส้นล่างสุดขึ้นมา ใส่เส้นด้านบน แล้วก็ควักเส้นล่างสุดขึ้นมานะคะ โอเค ความยาวได้แล้วทีนี้ เราก็ไม่ต้องใส่แล้วนะคะ เหลือสองเส้น ก็เอาเส้นล่างสุด ขึ้นมานะคะ เหลือสองเส้น เอาเส้นล่างสุด ขึ้นมา เอาเส้นล่างสุดขึ้นมา อันนี้คือเราจะจบแล้วเนาะ แล้วก็เอาเส้น ด้านขวา ไปรวมกับเส้นด้านบน นะคะ ก็จะเหลือแค่สองช่องแล้วเนาะ เห็นไหม โอเค แล้วก็ ใส่เส้นสุดท้ายลงไป นะคะ แล้วก็เกี่ยวค่ะ ด้านซ้ายมีหนึ่งเส้น เกี่ยวหนึ่งเส้นขึ้นไป ด้านขวามีสองเส้น เกี่ยวสองเส้นขึ้นไป เรียบร้อย ใส่ เอส คลิปได้เลย เอาสีเหลืองนะคะนะคะ โอเค เรียบร้อย ลายสวนผึ้งสีสันน่ารักมาก โอเค อ่ะ แล้วก็ใส่เข้ากับปลายอีกด้านหนึ่งนะคะ ใส่ให้ดูนะคะ ลายสวนผึ้ง น่ารักมากเลยค่ะ สร้อยข้อมือลายสวนผึ้งค่ะ